สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวการใช้งานกล้อง ROBOT-C1 บนแอปมือถือชื่อ COT CLOUD เมื่อทำการลงทะเบียนใช้งานแอปแล้ว เปิดขึ้นมาทำการกดปุ่ม Add New Device ทำความรู้จักตัวกล้องเข้ากับ Wi-Fi Router ที่บ้าน โดยการกดปุ่ม Wi-Fi Smart Connection กดปุ่ม Reset ที่ตัวกล้องค้างไว้จนมีเสียงตอบรับ และทำการกดปุ่ม Press the Set Button ที่ตัวแอป ใส่ password Wi-Fi ที่ต้องการต่อให้กล้อง ROBOT ออกอินเทอร์เน็ต และกดปุ่ม Next นำมือถือไปอยู่ใกล้กับกล้อง ROBOT ให้มากที่สุด เมื่อกล้องได้รับสัญญาณเรียบร้อยแล้ว จะมีรายการกล้องเกิดขึ้นมาที่อุปกรณ์มือถือ เลือกรายการกล้องตัวที่ต้องการจะรับชม ในหน้าจอนี้จะแสดงภาพจากกล้องทันที ปุ่มด้านล่างมี 3 ปุ่ม ปุ่มแรกมิวปิดเสียงจากกล้อง ปุ่มที่ 2 สามารถกดรูปไมโครโฟนเพื่อสนทนากับผู้ที่อยู่ที่หน้ากล้อง ROBOT กดปุ่มรูปไมโครโฟนค้างไว้และทำการพูด ทดสอบมีใครอยู่หน้ากล้องไหมตอบด้วย และทำการปล่อยปุ่มเมื่อต้องการฟัง ปุ่มสุดท้ายเป็นปุ่มถ่ายภาพหน้าจอจริง ภาพนี้จะเก็บเอาไว้ใน memory ของมือถือ ต่อไปเป็นการใช้งานควบคุมก้มเงย ซ้ายขวาของตัวกล้อง กดปุ่มรูปสามเหลี่ยม ทิศทาง 4 ทิศทางบนหน้าจอ กดปุ่มลูกศรทิศทางที่ต้องการให้กล้องไปเคลื่อนที่ เราสามารถจดจำตำแหน่งที่เราจะใช้ประจำเอาไว้โดยการกดบวก และพิมพ์ชื่อมุมที่ต้องการจดจำให้เราเข้าใจ เราสามารถเลือกไปยังตำแหน่งที่เราเคยบันทึกเอาไว้โดยการกดเลือกที่ชื่อรายการ บนภาพเราสามารถซูมภาพแบบดิจิตอลได้ 4 ระดับ โดยการจิ้มนิ้วเร็วๆ จะเป็นการขยายภาพ ต่อไปจะเป็นการดูภาพย้อนหลัง จะเห็นแถบข้อมูลบันทึกอยู่บริเวณใต้ภาพ เราสามารถเลือกวันที่เราต้องการจะดูย้อนหลัง และเลือกช่วงเวลาที่ต้องการจะดูย้อนหลัง สักครู่หนึ่งกล้องจะนำภาพย้อนหลังขึ้นมาแสดงที่หน้าจอ หากเราต้องการกลับไปรับชมภาพปัจจุบันให้กดปุ่มลูกศรขวามือบนแถบไทม์ไลน์ การตั้งค่าเริ่มต้น เมื่อใช้งานครั้งแรกจะอยู่ในเครื่องหมายลูกเฟืองมุมขวาบน เมนูแรกประตูทางเข้า เราสามารถตั้งชื่อกล้องที่เราไปติดตั้ง เป็นชื่อใดๆที่ต้องการได้ หรือใช้ชื่อที่มีการตั้งเอาไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างได้ดังนี้ ต่อไปเลือก Time Zone เราจะต้องเลือก Time Zone ให้เป็น GMT+7 Bangkok ต่อไป Device is on เราสามารถสั่งเปิดใช้งานหรือปิดใช้งานกล้องตัวนี้ได้ หรือตั้งเวลาล่วงหน้าว่าต้องการเปิดใช้งานกล้องตัวนี้ ปิด เมื่อเวลา 14 นาฬิกาและเปิดเมื่อเวลา 6 นาฬิกาแล้วทำการเซฟ ต่อไปเป็นบริการ CloudStorage เราสามารถ เลือกรายการแบบแผนที่ต้องการจะใช้เก็บข้อมูลบน Cloud Server ได้ เมื่อซื้อตัวกล้องนี้เปิดใช้งานครั้งแรก เราจะแถมการบันทึกบน Cloud Server ให้ 15 วัน โดยเป็นแบบบันทึก ย้อนหลังได้ไม่เกิน 7 วัน หากหมดอายุ 15 วันแล้ว เราต้องการใช้ต่อทำการสมัครรายการที่ต้องการ เช่น 7 วัน 10 วัน และ 30 วัน ต่อไปเราสามารถทำการบันทึกลงใน micro SD card เช่นเดียวกัน เมื่อเราติดตั้ง micro SD card เข้าไป สามารถกด ดูสถานะเปิดความจำพื้นที่ที่ใช้และพื้นที่ที่เหลือ Video Mode เราสามารถเลือกการบันทึกลง SD card เป็นแบบ Event เมื่อมีการเคลื่อนไหวหรือแบบต่อเนื่อง normal Notification Setting เราสามารถให้แอปแจ้งเตือนได้เมื่อมีการเคลื่อนไหว โดยการแจ้งเตือนมาทางโทรศัพท์ หรือแจ้งเตือนเข้าอีเมลที่ได้ลงทะเบียน COT Cloud ไว้ หรือ ตั้งช่วงเวลาที่ต้องการจะแจ้งเตือน เช่น 1 ทุ่ม ปิดการแจ้งเตือนจนถึง 7 โมงเช้าวันรุ่งขึ้น ต่อไป Night Vision แนะนำให้เลือกตัวเลือก Auto สำหรับ Night Vision ต่อไป Rotate Video Feed 180 องศา กรณีที่เราติดตั้งกล้องไว้บนเพดานห้อยหัวลงมาให้ทำการเปิดตัวเลือกนี้ ภาพจะกลับทิศทางเป็น ทิศทางปกติ หากเราตั้งไว้บนโต๊ะไม่จำเป็นต้องเปิดใช้งานฟังก์ชันนี้ สุดท้าย Wi-Fi Network จะแสดงชื่อ Wi-Fi Router ที่ตัวกล้อง Connect อยู่ พร้อมกับกดเข้าไปดูความแรงของสัญญาณได้ การตั้งค่าเริ่มต้นใช้งานสำหรับแอป COT Cloud ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ